ONE ลุมพินี นักชกผ่านตาชั่งไร้ปัญหาเตรียมบู๊มันศึก ONE ลุมพินี สี่สิบห้า ศึก ONE ลุมพินี สี่สิบห้า พร้อมมอบความสุขให้กับแฟนกีฬาการต่อสู้แบบเต็มอิ่มในช่วงส่งท้ายปีรับชมพร้อมกันในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกผ่านการถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ โดยเหล่านักสู้ทั้ง ยี่สิบสี่ คนต่างเตรียมฟิตซ้อมร่างกายกันมาอย่างเต็มที่ผ่านการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายได้อย่างหายห่วงพร้อมลุยเต็มกำลังในค่ำคืนนี้ นำขบวนด้วยคู่เอกโอท็อปอขวัญเมืองดาวรุ่งไฟแรงวัย สิบเจ็ด ปีจากอุบลราชธานีได้โอกาสพิสูจน์ฝีมือเพื่อลบคำสบประมาทอพบกับโซเนอร์เซนจอมหมัดดุวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากตุรกีที่อัดน็อกก้องไกลเอนนี่มวยไทยมาได้ในไฟเปิดตัวโดยพร้อมบู๊กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ อภิสิทธิ์ versus แพทริก ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์อภิสิทธิ์แฟร์เทคมวยเก๋าเจนเวทีวัย สามสิบห้า ปีจากชัยภูมิอดีตดาวเด่นมวยช่องเจ็ดสีที่เคยไปชกมาหลายประเทศเปิดตัวชนรุ่นน้องจากฮังการีแพทริกซานาที่อายุน้อยกว่าถึง สิบสาม ปีกลับมาลุ้นคว้าชัยชนะสองไฟติดกันโดยทั้งคู่เตรียมซัดกันในกติกามวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ สำหรับนักกีฬาที่จะขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินีทุกคนจะต้องผ่านการวัดระดับน้ำชั่งน้ำหนักและตรวจสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดโดยคำนึงถึงเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นอันดับหนึ่งหากมีการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำไม่ผ่านจะมีการเจรจาตกลงกันเรื่องชดเชยค่าน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ อย่างไรก็ตามนักกีฬาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนของศึก ONE ลุมพินี สี่สิบห้า ผ่านเกณฑ์การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นที่เรียบร้อยและจะสู้กันในพิกัดน้ำหนักตามที่ตกลงไว้ตามด้านล่าง โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี สี่สิบห้า คู่เอกโอท็อปอขวัญเมืองชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ ปอ versus โซเนอร์เซนชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ คู่รองโล่เงินแป๊ะสายสี่ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ปอ versus สเตฟานเออร์ไวชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอ ดาบดำปตททองทวีชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์ ปอ versus ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอ สิงห์มณีสุรศักดิ์มนตรีชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ปอ versus เพชรตาเสือสีโอปอนชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอ ศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์ ปอ versus ชาลีสิงห์มาวินชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอ เจ้าอินซีพีเคแสนชัยชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ปอ versus ราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดศูนย์ ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอ อภิสิทธิ์แฟร์เทคชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง ปอ versus แพทริกซานาชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ ยอดทองไทยสอสมหมายชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ปอ versus โอมาเอลฮาลาบีชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอ แชร์ซอดคาบูทอฟชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์ ปอ versus จรวดศึกสจวิชิตแปดริ้วชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ปอ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ ลอเรนโซ ดิวาราชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดแปด ปอ versus เฟอร์กันคาราแบ็กชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดแปด ปอ มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ ซูเลมานซูเลมานอฟชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหก ปอ versus นูสุลตานท็อกโทรอฟชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์ ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ ราบินดราทานชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ปอ versus อิสเมลข่านชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดแปด ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดศึก ONE ลุมพินี สี่สิบห้า ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดหมายเลข สามสิบห้า เริ่มรับสัญญาณสดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เป็นต้นไป